ครับ ก็มา รีวิวนะครับ มีดปอกสายเคเบิลอากาศหรือสายแสกนะครับ ในระบบ 22 kV นะครับ เป็น มีดที่ทำมาจากเศษเหล็กที่เหลือใช้จากการทำงานนะครับ มาลองปอกต้นสายดูครับ ว่าสามารถใช้งานได้ สมบูรณ์แบบแค่ไหน ตัวนี้เป็นมีดที่ผมสร้างขึ้นมาเป็น ตัวต้นแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ทำการ สร้างมีดตัวใหม่ ในลักษณะรูปแบบนี้แหละครับ เป็น ตัวที่เอาไปใช้หน้างานได้จริง ตัวนี้คือตัวต้นแบบ แต่ผมก็เอาไปลองใช้หน้างานแล้วครับ ก็สามารถใช้ได้จริง สายเคเบิลอากาศจะมีฉนวนที่หนานะครับ มีทั่วไปไม่ก็ปอกได้ครับ แต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึง ผมก็เลย สร้างมีดตัวนี้ขึ้นมา ก็คือถ้าไปซื้อ ตามห้างดังๆ ก็จะมีราคาแพงนะครับ ผมก็เลย สร้างมีดตัวนี้ขึ้นมา สามารถปอกได้ทั้งต้นสายและก็กลางสายนะครับ ปอกง่ายครับ เนี่ยครับ ปอกเรียบร้อย ไม่กินผิว โลหะตัวนำด้านในนะครับ ที่เห็นผมใช้คีมล็อกจับก็คือ สายมันสั้น ผมก็เลยใช้จับ เพื่อที่ให้ ปอกได้ง่ายครับ มาลองเทสดู ปอกกลางสายครับ ว่าสามารถปอกใช้งานได้จริงไหม กลางสายนี้คือต้องออกแรงนิดนึงนะครับ เพราะว่า ใบมีดจะต้องทำการจิกลงไปที่เนื้อของ สาย เนี่ยครับ พอลงไปได้ตำแหน่งแล้วก็สามารถหมุนได้คล่องมือครับ หมุนได้เบาเบามือ หมุนได้ง่ายครับ ปอกได้ ก็ เป็นเศษเหล็กที่เหลือใช้จากการทำงานครับ เอามา ทำ ใช้พอเวลาที่มีการทำสาย แสกพวกเนี้ย จะได้ทำการปอกได้ง่ายครับ เพราะว่าไม่ต้องใช้มีดปอกเหมือนแต่ก่อน เพราะว่า ถ้าใช้มีดบางปอกมันจะฟันไปถึงไอ้ ลวดตัวนำครับเนี่ยครับปอกเรียบร้อย ปอกได้ทั้งต้นสายแล้วก็กลางสายครับ เป็นเศษเหล็กนะครับ ทำขึ้นมา เพื่อทำการทดสอบนะครับ สวยงามครับ แต่ต้องเก็บรายละเอียดนิดนึง